สวัสดีครับผมผมเซลล์เป๊ปซี่นะครับประจำบิ๊กวิงธนบุรีนะครับผมผมเป็นฝ่ายขายนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำในการใช้งานเบื้องต้นของรุ่น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง กันนะครับผม ในรุ่น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับจะมีทั้งหมด สาม สี ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะมีสีเขียวดำมีแดงดำแล้วก็ดำล้วนครับส่วนฟังก์ชันที่เด่นๆของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่โช้ค upside down ครับผมแล้วก็จานดิสเบรกคู่ปั๊มสี่ pot นะฮะครับผมแล้วก็ตัวบังโคลนเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับโช้คกับเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนครับผมจะมีระบบไฟไฟหน้าไฟสูงนี่แหละเขาได้ทำการเปลี่ยนดีไซน์นะครับและได้เคลมว่าจะมีความสว่างมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับผม ในส่วนของตัวถังรถกับเครื่องยนต์นะฮะยังมีความคล้ายคลึงแบบรุ่นเดิมอยู่หรือว่ารุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับผมก็คือเครื่องเนี่ยเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี สอง สูบ slipper clutch นะครับส่วนในตัวถังรถเนี่ยเขาน้ำหนักจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลครับผมสิ่งที่ต่างไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของ swing arm ครับที่ได้ทำการดีไซน์ใหม่และลดน้ำหนักไปด้วยครับผม ในส่วนของถังน้ำมันนะครับจะสามารถจุน้ำมันได้ถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ด ลิตรเลยทีเดียวครับผมส่วนในอัตราการคำนวณน้ำมันหรือว่าการเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรครับผมในส่วนของ swing arm นะครับได้มีการปรับดีไซน์หรือเปลี่ยนแบบให้น้ำหนักน้อยลงลงมานะครับผมจากโฉมเก่านะครับและในส่วนของยางกับล้อเนี่ยล้อน่าจะเป็นล้อไซส์ สิบเก้า ยาง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผมด้านหลังจะเป็นล้อ สิบเจ็ด ยาง หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผม ในส่วนของสวิตช์แฮนด์นะครับด้านขวานะครับผมจะมีตั้งแต่ไฟ หรือปุ่ม off run นะครับ off run ก็คือการปิดการทำงานหรือเปิดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับถ้าสมมุติว่าเรากดปิดเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ครับผมแต่ถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บ เราจะสามารถสตาร์ทได้ครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงเครื่องกันอีกทีหนึ่งข้างหลังที่หลังนะครับ ต่อไปนะครับเป็นไฟฉุกเฉินครับผมเราสามารถกดได้เลยพอกดปุ๊บไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินเนี่ยจะขึ้นตรงหน้าจอเลยนะครับ แต่แล้วเราเวลาเราจะปิดเราก็กดอีกรอบนึงเพื่อเป็นการปิดทำงานครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับสำหรับการสตาร์ทเครื่องครับผมซึ่งอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็คือเราต้องเปิดสวิตช์ on ก่อนนะครับผมถึงจะสตาร์ทได้ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เบรกก้านเบรกนะครับซึ่งเราสามารถปรับ ความแข็งอ่อนของมันได้โดยการง้างก่อนครับ แล้วก็สามารถหมุนได้เลยว่าเราจะเอาเบรก แข็งอ่อนระดับไหนใช่ครับ ในส่วนของสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ไฟ pass ครับผม จะเป็นสวิตช์บนด้านนี้นะครับ เราสามารถกดเพื่อเป็นการเปิดไฟขอทางได้เลยครับผม ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นไฟต่ำไฟสูงครับ ด้านบนจะเป็นไฟสูงนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟต่ำครับผม ต่อไปจะเป็นสวิตช์แตรนะครับ เราสามารถบีบได้เลยปีนอย่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ จะมีซ้ายขวาครับ เราสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้เลยก็ได้ ถ้าเกิดจะต้องการยกเลิกไฟเลี้ยวหรือไฟสัญญาณเนี่ย ให้เราสามารถกดตรงกลางได้เลยครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ ภายนอกอาจจะดูเป็นกุญแจธรรมดานะครับ แต่ว่าเขาคือกุญแจ immobilizer หรือว่ากุญแจที่มี chip code อยู่ในตัวครับ หมายความว่าถ้ากุญแจหายเนี่ย เราจะต้องเอา chip code นะฮะมาปั๊มใหม่ที่ศูนย์ของเราได้เลยครับผม ถ้าลูกค้าสังเกตนะครับ จะมีเป็นใบคล้ายๆเป็นบาร์โค้ดนะครับ ใบบาร์โค้ดเนี้ยลูกค้าต้องเก็บไว้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะคือ chip code ที่อยู่ในกุญแจของเราเนี่ยแหละ หากเกิดกรณีที่ว่ามีขโมยหรือใครเอากุญแจเราไปปั๊ม ปั๊มเฉยๆนะครับ ปั๊มเป็นดอกเฉยๆ ถ้ามาเสียบเนี่ยจะขึ้นหน้าจอ แต่ว่าไม่สามารถสตาร์ทได้ครับ เพราะว่าระบบ เอช ไอ เอส เอส เนี่ยของ Honda เนี่ยยังไม่ทำงานครับ เลยต้องทำการลงระบบด้วยบาร์โค้ดนี้ก่อนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวต่อไป การใช้งานของกุญแจนะครับ อันนี้ก็คือจะมีประมาณสามล็อกของกุญแจนะครับ เสียบไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราบิดขวา มันคือการเปิดหน้าจอครับ พร้อมสตาร์ทครับ ถ้าเกิดบิดซ้ายมาจะเป็นหน้าจออ่าเป็นช่องกลางนะครับ ช่องกลางนี้ก็คือจะเป็นไม่มีอะไร เป็น off เฉยๆ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นช่องซ้ายเนี่ยครับผม เรามันจะทำการล็อกคอครับ โดยเราต้องหัน แฮนด์ให้เป็นซ้ายสุดก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จับกุญแจกดครับ หมุนซ้ายก่อนนะ หมุนซ้ายปุ๊บ แล้วก็กด แล้วก็หมุนซ้ายอีกรอบหนึ่งครับ มันจะเป็นการล็อกคอนะฮะ เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ จะบอกตั้งแต่ไฟเกียร์ว่างนะครับ ไฟน้ำมันเครื่อง ไฟ เอ บี เอส ครับ แล้วก็จะมีไฟเครื่องด้วยนะครับ หรือไฟหัวฉีด แต่ว่ายังไม่ได้โชว์ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดโชว์เนี่ยให้เราเข้าเข้ามาศูนย์ได้เลยครับผม ส่วนหน้าจอครับจะมีบอกตั้งแต่เวลาครับ รอบเครื่องครับ ไฟบอกเกียร์ครับ เกียร์น้ำมันครับ ความเร็วครับ หน่วยความเร็วครับ ความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลสองด้านครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ จะบอกเกี่ยวกับการคำนวณน้ำมันหรือเฉลี่ยน้ำมันครับ ในส่วนของด้านขวาครับ จะเกี่ยวกับกับการคำนวณระยะทาง หรือว่าเฉลี่ยระยะทางครับผม เราสามารถทำการปรับได้นะฮะ โดยการกดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันครับ จะมี select กับ set นะครับ select ก็คือปุ่มเลือกครับ set ก็คือตกลงนะครับ เรากดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะฮะ ประมาณห้าวิครับ อ่า มันจะให้เราปรับตั้งแต่หน่วยข้างบนยันด้านล่างนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน่วยชั่วโมงครับ ว่าจะเป็นแบบหน่วย สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ดีนะครับเนี่ยลองเลือก select คือเลือกครับ ถ้าเราต้องการตกลงแล้วเราสามารถกดปุ่มขวาได้เลยหรือปุ่ม set นะครับ อันนี้จะเป็นเวลานะครับ อันนี้เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ด้านอ่าอันนี้จะเป็นชั่วโมง อันนี้เป็นนาทีครับ นี่จะเป็นความสว่างนะครับมีสว่างสุดห้าดวงครับและต่ำสุดหนึ่งดวงครับผม Trip A นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับผมแต่ทางเราก็แนะนำว่าสามารถเปิดไว้ตลอดได้เลยเพราะเราสามารถรีเซ็ตที่หลังได้ครับ อันนี้จะเป็นไฟ เอช ไอ เอส เอส นะครับหรือว่าเป็นไฟคล้ายๆแบบกันขโมยนั่นเองหรือว่าไฟจากกุญแจ Immobilizer นี่เองครับเราสามารถเปิดหรือปิดได้ครับ ซึ่งเราแนะนำว่าให้เราเปิดไว้ดีกว่าเหมือนกันเพื่อเป็นการป้องกันขโมยได้ครับ อันนี้จะเป็นหน่วยความเร็วนะครับจะมีกิโลเมตรต่อชั่วโมงและ ไมล์ต่อชั่วโมงครับ แต่ทางประเทศไทยเราก็จะใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีอัตราการเฉลี่ยน้ำมันนะครับมีสองหน่วยนะครับมีกิโลเมตรต่อลิตรและลิตรต่อร้อยกิโลเมตรครับแล้วแต่การสะดวกหรือการใช้งานได้เลยครับผม นี่นะครับและในเมนูพวกนี้เราสามารถรีเซ็ตได้ครับเช่นเราอยากจะรีเซ็ต Trip B นะครับ อ่าจะมีสองแบบนะปุ่มซ้ายก็คือเวลาเรากดปุ่มซ้ายข้อมูลซ้ายก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแบบครับ มีหลายแบบนะฮะ ปุ่มขวาก็เปลี่ยนปุ่มขวาครับ ทีนี้พอเราต้องการรีเซ็ตนะฮะเช่นรีเซ็ต Trip B ครับให้เราเลือกมาที่ Trip B แล้วก็สามารถกดปุ่มขวาเพื่อเป็นค้างกดปุ่มขวาค้างเพื่อเป็นการรีเซ็ตข้อมูลได้เลยครับผม นี่ครับ มันก็จะรีเซ็ตให้เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับผม ครับต่อไปจะเป็นในส่วนของการเปิดถังน้ำมันนะครับเราสามารถเปิดด้วยการ เปิดขึ้นมานะฮะแล้วก็เอากุญแจเนี่ยเสียบเข้าไป หมุนขวาครับ มันจะเป็นการปลดล็อกนะครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องยกขึ้นมาเราแค่ง้างมาออกมาได้เลย นี่ ครับผม ก็ถือว่าสะดวกสบายครับเพราะว่าเราไม่ต้องถือตัวนี้แล้ว ทีนี้เวลาปิดครับให้เรากดเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดอีกรอบไม่ต้องหมุนกุญแจอะไรนะครับเราก็แค่หมุน กดกดลงไปเพราะกุญแจจะบิดได้เองครับเรียบร้อยครับนี่ก็คือการเปิดถังน้ำมันปิดถังน้ำมันครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของการเปิดเบาะหลังครับผมเราสามารถใช้กุญแจดอกที่สตาร์ทรถได้เลยนะฮะเสียบเข้าไปในช่องนี้ครับผมด้านซ้ายของตัวรถนะครับ เสียบปุ๊บแล้วบิดขวาครับตัวนี้จะ pop up ขึ้นมา ประมาณนี้ครับทีนี้ มันยังไม่ถือว่าเปิดได้นะครับเราต้องผลักไปข้างหลังครับโดยการจับสองอันนี้ดันไปด้านหลังครับผม เมื่อเราบิดกุญแจไปด้านขวานะครับตัวเบาะด้านหลังเนี่ยจะเด้งขึ้นมาครับทีนี้ก็หมายความว่าเราสามารถถอดออกได้แล้วซึ่งสามารถทำได้ด้วยการจับสองข้างนะฮะเอามือซ้ายจับตรงนี้ก็ได้ตรงช่องเบาะครับแล้วก็ตรงนี้ครับทีนี้เราก็พยายามดันไปด้านหลังครับผมด้านข้างหลังมายกขึ้นครับผม ปึ๊บอ่าประมาณนี้ ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นการดึงไปด้านหลังครับผมทีนี้พอมันออกจากช่องแล้วค่อยยกขึ้นมาครับ ส่วนด้านในของเบาะเนี่ยก็จะมีที่เก็บของนิดหน่อยนะครับสามารถเก็บพวกเอกสารได้นิดนึงครับผมแล้วก็จะมีพวกเครื่องมือช่างให้ตรงบริเวณนี้นะครับเขาจะมัดมาให้ทีนี้ในการปิดเบาะกลับเนี่ย เราจะต้องดูเป็นช่องสามช่องครับจะมีตรงช่องหน้า ช่องกลางแล้วก็ช่องหลังนะครับถ้าเทียบกับเบาะเนี่ยก็จะเป็นช่องหน้าตรงนี้ ช่องกลางอันนี้ แล้วก็ช่องหลังครับ ทีนี้เราทำการใส่ด้วยการสอดจากข้างหน้าก็ได้ครับนี่ เอาตัวข้างหน้าใส่ข้างหน้าต้องเล็งหน่อยนะครับ อ่า ปึ๊บข้างหน้าโอเค เนี่ยพอเข้าไปปึ๊บโอเค แล้วก็ข้างหลังตรงกลางครับตรงกลางโอเคแล้วแล้วก็ข้างหลัง อ่าทีนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราก็ทำการกดได้เลย นะประมาณนี้ครับต่อไปเป็นการเช็คระบบไฟของตัวรถนะครับเราสามารถเปิดกุญแจได้ครับแล้วก็เช็คตั้งแต่หัว หัวประกับด้านซ้ายจนข้างล่างประกับด้านขวานะครับ ด้านบน ของประกับด้านซ้ายนะครับจะมีเป็นไฟพาสครับ พอกดปุ๊บจะมีไฟหน้า สูงขึ้นนะครับแล้วก็จะมี ขึ้นตรงหน้าจอด้วยว่าเป็นไฟหน้าครับแต่พอปล่อยมันก็จะดับนะครับอันนี้ปกตินะครับต่อเป็นไฟสูงครับอันนี้คือการเปิดไฟสูงค้างแค่นั้นเองครับผมเป็นไฟไฟข้างหน้าครับผม ต่อไปเป็นระบบแตรครับ ครับ ต่อไปจะเป็นระบบไฟเลี้ยวนะฮะจะมีซ้ายขวาครับด้านซ้ายนะครับขึ้นตรงหน้าจอข้างหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านขวาครับหน้าจอด้านหน้าด้านหลังนะครับ เวลาการปิดนะครับสามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มไปได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นด้านขวานะครับ จะมีสวิตช์ off run ครับ ถ้าเราเกิดเป็นสวิตช์ off เนี่ยจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับแต่ถ้าเกิดเปิด on หรือปุ่มด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นสามารถสตาร์ทรถได้แล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับจะติดทั้งหน้าจอด้านหน้าและด้านหลังครับ ส่วนปุ่มก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับตอนนี้คือสามารถสตาร์ทได้เลยครับผม ต่อไปจะเป็นการเช็คระบบเบรกนะครับจะมีเบรกหน้าและเบรกหลังนะครับผม อันนี้จะเป็นไฟเบรกหน้านะครับ ครับผมปกตินะครับส่วนเบรกหลังจะเป็นการกดนะครับด้วยเท้าครับ ต่อไปจะเป็นการ แสดงวิธีการสตาร์ทรถนะครับผม ซึ่งในการสตาร์ทรถเนี่ยจะต้องเปิดสวิตช์ off run ก่อนนะถ้า off คือปิดครับส่วน run คือปุ่มล่างเป็นการทำให้เครื่องเนี่ยพร้อมสตาร์ทนะครับผมทีนี้ในการเข้า เข้าเกียร์เนี่ยเราควรเข้าเกียร์ว่างก่อนนะครับก่อนสตาร์ทนะครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทเกียร์ว่างกันนะครับ ครับ ซึ่งเวลาจะปิดสามารถปิดโดยการ ใช้ปุ่ม off ได้เลยครับผม ครับแล้วแต่สะดวกครับเราใช้ปุ่ม off ก็ได้หรือว่าใช้ปุ่มเป็นบิดกุญแจปิดก็ได้ครับซึ่งในกรณีสตาร์ทเนี่ยแนะนำให้สตาร์ทเป็นเกียร์ว่างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสตาร์ทเป็นเกียร์เกียร์อื่นเนี่ยอาจจะไม่ติดก็ได้ครับผมอาจจะไม่ไม่สามารถสตาร์ทได้หรือขาตั้งด้วยครับถ้าเกิดขาตั้งเราตั้งอยู่แล้วเราเข้าเกียร์หนึ่งมันจะดับได้ครับเดี๋ยวผมแสดงให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ว่างนะฮะแล้วก็ขาตั้งยังตั้งอยู่อันนี้ได้นะครับถ้าเกียร์ว่างได้ สามารถปิดโดยการกดปุ่ม off ได้เลยนะครับ หรือปิดกุญแจก็ได้ แต่ว่าแล้วแต่สะดวกครับผมส่วนตัวผมจะชอบเป็นใช้ปุ่ม off มากกว่าทีนี้เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่าถ้าเกิดเราสตาร์ทปุ๊บ แล้วเราขาตั้งยังไม่ได้เอาขึ้นนะครับ แต่เข้าเกียร์หนึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันครับ เครื่องจะดับลงนะครับผมทั้งๆที่เรา กำคลัตช์อะไรแล้วก็ตาม เพราะว่ามันเป็นระบบอของขาตั้งนะครับผม ก็สามารถทำได้การเอาขาตั้งขึ้นครับ ยังอยู่เกียร์หนึ่งก็ได้นะฮะแต่ว่าเวลาสตาร์ทเนี่ย ถ้าเกิดอยู่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์อื่นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้กำคลัตช์จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าสตาร์ทติดถือว่ามีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเราอยากสตาร์ทโดยที่ยังอยู่เกียร์หนึ่งหรือเกียร์อื่นอยู่เนี่ยให้เราทำการกำคลัตช์ไปด้วยครับ และกดสตาร์ทได้เลย มือต้องกำอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามือเราปล่อยปุ๊บมันก็คือมันอยู่เกียร์หนึ่งมันก็จะออกตัวไปได้เลย ต้องระวังหน่อยนะครับผมประมาณนี้ครับ ส่วนในการดูระดับน้ำมันเครื่องนะครับ สามารถดูได้จากช่องนี้ได้เลยครับผม นี่ครับช่องนี้นะฮะเราสามารถดูได้โดยการตั้งรถให้ตรงก่อนครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมี mark ช่างอาจจะ mark ไว้ให้นะฮะว่าน้ำมันคุณอยู่ระดับไหน หรือว่าเอาจริงก็คือดูระดับกลางไว้ครับ เพราะว่าสูงถ้าเกิดเติมเยอะไปก็ไม่ดี เติมน้อยไปก็ไม่ดีครับผม แต่ว่าเอาจริงก็อยากให้อยากให้น้ำมันขาดดีกว่าครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการใช้งานของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับผม ทางเราก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยใช้รถอย่างปลอดภัยนะครับผม และอย่าลืมว่าทางร้านของเราเนี่ยจะมีคอร์สอบรมให้ สาม คอร์สนะครับ จะเป็นคอร์ส basic คอร์ส skill แล้วก็ advance ครับ สามารถมาเรียนกับพวกเราได้เลยครับผม และอย่าลืมพากันมาออกรถที่นี่นะครับ